ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรา เพื่อนคนรักนกกรงหัวจุกทุกท่านครับ การช่วยเหลือมีหลาย ๆ ทาง อย่างช่วยกันไม่เลี้ยงนกที่จับจากป่า หรือว่าก็รณรงค์ช่วยเหลือ เพื่อนๆ ให้ได้รายชื่อ 100,000 รายชื่อ เพื่อยื่นให้กับท่านผู้ใหญ่ในรัฐบาลนี้ได้สนใจได้เห็นความเรียกร้องของเรา ในเมื่อเราก้าวมาหนึ่งขั้นแล้วในวันที่ 18 ที่ประชุมรัฐสภา เราได้รู้ว่ามีพลังมวลชนพลังแห่งความสามัคคีของเพื่อนๆ 3,000 กว่าชีวิต ได้ทำเพื่อสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ เพื่อนคนที่เหลือส่วนที่เหลือในประเทศ น่าจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คนรักนกกรงหัวจุก เราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่น และอีกหลาย ๆ อาชีพ อีกหลายหลายท่านที่ได้ทำธุรกิจในวงการนกกรงหัวจุก มันจะเป็นสิ่งที่ดีงามในชีวิตของคุณครับ